ปราบผีโพง เรื่องวุ่นวุ่นของวัยรุ่นบางทราย แจ็ค เด็กวัยรุ่นที่วุ่นวุ่นอยู่กับการยิงนกตกปลา แกล้งทุกสิ่งทุกอย่างไม่เว้นหมาแมวแซวสาวทะเลาะกับผู้อื่นไปเรื่อย ชาวบ้านจึงตั้งฉายาให้ว่าแก๊งเกรียน เพราะเขามีไอดอลที่ชื่นชอบคือไอ้โจ๊ก ชายวัยรุ่นในหมู่บ้านที่ตายไปนานแล้ว ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่าไอ้โจ๊กทำตัวเหมือนหัวโจกหัวหน้าแก๊งให้คนหมั่นไส้ แต่แท้จริงแล้วไอ้โจ๊กก็แอบไปเรียนวิชาอาคมการเป่าเสกและปราบผีทำให้มัน ได้รับฉายาว่าไอ้โจ๊กจอมเป่าเสกนั่นเอง แจ็คชื่นชอบโจ๊กอย่างมากแม้จะเกิดไม่ทันก็ตาม แต่เขาก็มักจะพูดถึงโจ๊กอยู่บ่อยๆ เสียอย่างเดียวที่แจ็คไม่ได้เอาดีด้านวิชาอาคมเหมือนกับโจ๊ก แจ็คจึงเป็นได้แค่เพียงวัยรุ่นที่ไร้คุณค่าในสายตาของชาวบ้านเท่านั้น เพราะวันๆไม่ได้มีความคิดสร้างสรรค์จะทำอะไรให้เกิดประโยชน์ แม้ใครๆจะด่าว่าสารพัด แต่แจ็ค ก็ไม่ได้สนใจใยดีกับคำพูดของคนอื่น เขาสนใจแค่เพียงชบา หญิงสาวรุ่นพี่ที่เขาแอบชอบเท่านั้น แม้ว่าชบาจะอายุห่างกับแจ็คถึง10 ปี มองแจ็คเป็นแค่น้องชายแต่แจ็ค ก็ยังชอบชบาไม่เคยเปลี่ยนใจ อยู่มาวันหนึ่ง พ่อของชบาได้เสียชีวิตกระทันหัน ทำให้ชบาอาศัยอยู่ที่กระท่อมหลังเล็กริมนาตามลำพัง มีชายทั้งในและต่างหมู่บ้าน แวะเวียนมาพูดคุยและขายขนมจีบชบาอยู่ตลอด แต่ก็น่าแปลก ผู้ชายทุกคนที่มาเกี่ยวข้องกับชบา ต่างมีอันเป็นไป บางคนเสียชีวิต บางคนเสียสติ ทำให้ไม่มีใครกล้ามาจีบชบาอีกเลย แต่ก็เป็นโอกาสอันดีของแจ็คที่จะมีโอกาสใกล้ชิดชบามากขึ้น แม้ว่าไข่เพื่อนเกลอของเขาจะคอยตักเตือนก็ตาม ผู้ชายพวกนั้นน่ะคงไม่มีวาสนาต่อพี่ชบานะสิบางคนก็ตายบางคนก็เป็นบ้า เราเองไม่กลัวตายไม่กลัวเป็นบ้าบ้างหรือไงวะน่ากลัวนะเว้ยเพื่อนรัก เอ้ยป่านนี้ก็ยังไม่มีใครรู้เลยว่าผู้ชายพวกนั้นน่ะมีอันเป็นไปเพราะอะไรเราจะกลัวไปทำไมล่ะเพื่อน ข้าเดาว่าอาจจะเป็นวิญญาณของพ่อพี่ชบาก็ได้ว่าเขาอาจจะหวงลูกสาวเลยไม่อยากให้ผู้ชายพวกนั้นเข้าใกล้อ่ะ งั้นก็ดีเลยเพราะข้าเนี่ยสนิทกับพ่อของพี่ชบาเข้าทางพ่อสบายหายห่วง หรือว่าแกอยากได้เอ็งเป็นลูกเขยวะ <laughs> ว่าแล้วคืนนี้แจ็คก็ชวนไข่ไปหาชบาที่บ้าน เพราะเป็นห่วงชบาที่อยู่เพียงลำพัง อาจเกิดอันตรายกับเธอได้ พวกเขาเดินใกล้ถึงบ้านของชบาแล้ว แต่อยู่ๆชบาก็วิ่งออกจากบ้าน กรีดร้องด้วยความหวาดกลัว มีชายหนุ่มรูปร่างกำยำวิ่งตามมา ใบหน้าของเขาน่าเกลียดน่ากลัว มีแสงวูบวาบออกจากจมูกและดวงตา
ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันที
เอ็งจะหนีไปไหนนางชบา เฮ้ย นั่นพี่ชบานี่นา เกิดอะไรขึ้นน่ะ แจ็ครีบวิ่งไปช่วยเหลือ ชบาหลบอยู่หลังแจ็คพร้อมกับไข่ ผีโพงวิ่งไล่ตามมา เมื่อเห็นแจ็คปกป้องชบา มันจึงหยุดชะงัก มองแจ็คหัวจรดเท้า แล้วยิ้มเยาะ เฮ้อ เอ็งเป็นใคร มายุ่งเรื่องของข้าทำไม นี่มันผีโพงหรือเปล่าวะไอ้ไข่ ก็แง่ละสิ นี่มันผีโพงชัดๆเลย เฮ้ย เป็นไงเป็นกันวะ ผีโพงเนี่ย มันก็แค่หิ่งห้อยเรืองแสง อย่าไปกลัว
พวกเอ็งไม่กลัวผีโพงกันเลยเหรอ
ปกตินะฉันกลัวผีอยู่แล้วจ้ะพี่ชบาแต่ในเมื่อผีโพงมันจะมาทำร้ายพี่ชบาของฉัน ฉันพร้อมจะสู้กับมัน มาไอ้ผีโพง ให้มันรู้ซะบ้างว่าแจ็คบางทรายไม่ถอยอยู่แล้วเว้ย แจ็คกำหมัดตั้งการ์ดขึ้นคล้ายกับนักมวย เขาสูดลมหายใจยาวๆ แม้ว่าผีโพงจะมองเขาอย่างน่าสมเพชเวทนา เพราะแจ็คเป็นวัยรุ่นร่างบางผอมแห้ง มันมีแค่กางเกงขาสั้นขาดๆกับเสื้อกล้ามและย่ามเก่าๆ อาวุธชั้นดีของแจ็คมีเพียงหนังสติ๊ก จะเอาอะไรมาสู้กับผีโพงรูปร่างกำยำอย่างมันได้ <laughs> ไอเด็กเกรียนอย่างแกเนี่ยนะ จะมาสู้กับข้า ฝันไปเถอะ แค่ข้ายกเท้าแตะที่หน้าท้องของมันเบาๆ ตัวแกก็ปลิวตกทุ่งนาไปแล้ว เอ็งกล้าดูถูกข้าเหรอไอ้ผีโพง รังแกได้แม้กระทั่งผู้หญิง ไม่แมนเลยนี่หว่า ไอ้ผีโพงสวมกระโปรงผู้หญิง นี่เอ็งด่าข้าหรือ เอ้า ข้ากำลังชื่นชมเอ็งอยู่มั้งถามได้ปะโถ เฮ้ย กล้าดียังไงมายั่วโมโหข้า ทนไม่ไหวแล้วโว้ย ผีโพงโกรธเลือดขึ้นหน้า ยกเท้าข้างหนึ่งถีบเข้าที่หน้าท้องของแจ็ค ร่างผอมบางของเขาปลิวตกหนองนาที่เต็มไปด้วยโคลน แล้วก็แน่นิ่งไป ไอ้แจ็ค เอ็งทำไมเงียบไปวะ เอ็งเป็นอะไรปะเนี่ย หรือว่าเอ็งตายแล้วอ่ะ โธ่ไม่น่าเลยไอ้แจ็คเพื่อนรัก ข้าจะบวชให้เอ็งสัก3 พรรษาก็แล้วกันไปที่ชอบที่ชอบเถอะนะเพื่อน ไข่ร้องไห้อยู่ข้างๆร่างของแจ็ค ท่ามกลางเสียงหัวเราะของผีโพง แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น แจ็คลืมตาหัวเราะเบาๆ <laughs> ข้าเป็นวัยรุ่นบางทราย จะเดทจะตายง่ายๆได้ยังไงกันวะ แจ็คลุกขึ้นตัวเปื้อนโคลน ในมือของเขากำโคลนไว้แน่น โคลนตมมหาปลัย โอม แจ็คทำปากขมุบขมิบ เป่าเสกคาถาบางอย่างลงบนโคลนที่มือทั้งสองข้าง แล้วสาดเข้าใส่ผีโพงทันที จากก้อนโคลนธรรมดาธรรมดา กลายเป็นก้อนไฟร้อนๆพร้อมจะทำลายวิญญาณของผีโพง อะโชะอะโชะอะโชะ ตายซะเถอะไอ้ผีโพงใส่กระโปรงผู้หญิงอะโชะอะโชะเพียง ผีโพงเจ็บปวดตามร่างกายเหมือนโดนไฟเผา เมื่อโคลนตมมหาปลัยเล่นงาน แต่มัน ก็ยังไม่ล้มสักที คิดเหรอ ว่าก้อนโคลนมหาปลัยอะไรของเอ็งจะทำอะไรข้าได้ ยังอ่อนหัด ถ้าอย่างนั้นเอ็งต้องเจอนี่ เขาลอยสอยปลายคางยาย แจ็คกระโดดตัวลอยพุ่งเข้ามาหาผีโพง ยกเข่าขึ้น สอยปลายคางผีโพงเน้นๆจนหน้าหงายขากรรไกรร้าว ผีโพงล้มลงแต่กลัวเสียทรง พยายามลุกขึ้นเดินเซเซมึนๆพร้อมเสยผมหนึ่งที แล้วเดินจากไป เฮ้ยอะไรวะไอ้แจ็ค นี่เอ็งเอาวิชาพวกนี้มาจากไหนกันน่ะ ข้าไม่เคยเห็นเอ็งไปร่ำเรียนวิชามาจากไหนเลย ก็ข้าไม่ใช่ไอ้แจ็คนะสิเฮ้ย ควันดำลอยออกจากร่างของแจ็คกลายเป็นวิญญาณของไอ้โจ๊ก ตำนานหัวโจกจอมเป่าเสกตัวพ่อ แม้ว่าไอ้โจ๊กจะตายไปนานหลายสิบปีแล้วแต่มัน ก็ยังคงเป็นไอดอลของแจ็คเรื่อยมา วิญญาณไอ้โจ๊กรับรู้ว่าแจ็คเลื่อมใสในตัวของมันมาก มันก็เลยติดตามดูแลแจ็คเสมือนกับน้องชายคนหนึ่ง ไอ้โจ๊ก ที่คนเฒ่าคนแก่พูดถึงมีจริงเหรอวะเนี่ย จริงซะยิ่งกว่าจริงอีกไอ้หนู ตอนข้ายังเป็นวัยรุ่นเอ็งยังไม่เกิดเลยมั้ง ระหว่างนั้นแจ็ครู้สึกตัวขึ้นมา เมื่อรู้ว่าวิญญาณของโจ๊กมาสิงร่าง ทำให้เขาสามารถล้มผีโพงได้ ถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ ลูกพี่โจ๊กตำนานที่มีตัวตนของแท้ ฉันเลื่อมใสพี่จริงๆ ขอบคุณที่พี่มาช่วยฉันเอาไว้ และยังได้ช่วยพี่ชบาอีกด้วย ไม่เป็นไร ใครที่เลื่อมใสในตัวข้า ข้าก็ย่อมเห็นคุณค่าของคนคนนั้น แม้ว่าเองจะดูไร้ค่าในสายตาของคนอื่นก็ตาม
เออ ยังไงฉันก็ต้องขอบคุณพี่โจ๊กและแจ็คมากนะ ที่อุตส่าห์มาช่วยฉันเอาไว้ แต่วันหลังไม่ต้องก็ได้
พี่หมายความว่าไงเหรอจ๊ะพี่ชบา
ก็ผีโพงนั่น เขาเป็นผัวพี่ไงล่ะ พี่กับเขาแค่งอนกัน
อ้าว แจ็คได้ยินดังนั้นถึงกับหน้าชาเหมือนโดนฟ้าผ่าลงมากลางใจ อยากตายซะเดี๋ยวนั้น เมื่อรู้ว่าแท้จริงแล้วชบาแอบมีผัวเป็นผีโพง ผู้ชายที่เข้ามายุ่มย่ามกับเธอ ก็มักจะต้องมีอันเป็นไป เพราะความหึงหวงของผีโพงนั่นเอง ชบารู้สึกผิดที่งอนผัวมากเกินไป ทำให้ผีโพงต้องถูกทำร้ายเพราะความเข้าใจผิด เธอรีบวิ่งกลับไปที่กระท่อมเพื่อง้อสามี ทิ้งให้แจ็คผู้ล้มผีโพง ต้องโดดเดี่ยวเดียวดายใต้แสงจันทร์ เขายืนตัวแข็ง เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน จนไอ้ไข่ต้องแบกมันกลับบ้านไป ส่วนวิญญาณผีไอ้โจ๊กได้แต่ถอนหายใจ เพราะความรักมันไม่เข้าใครออกใคร แม้แต่วัยรุ่นเกรียนๆก็มีหัวใจเหมือนกัน ถ้าคุณเป็นแจ็คจะทำยังไงต่อไป ยังจะกล้ายุ่งกับชบาอยู่ไหมเมื่อรู้ความจริงว่าสามีของชบานั้นคือผีโพง ถ้าอยากดูเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นบางทรายต่อ มาพิมพ์บอกกันไว้ได้เลยนะครับ ถ้าคนสนใจดูเยอะ จะทำภาคต่อให้ได้รับชมกันอย่างแน่นอนครับ คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี 3D ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป Comment มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำและพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ